ร้อยเรื่องไทยแลนด์ อาหารชนิดหนึ่งที่เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมา เรามักจะพบเห็นได้ทั่วไปในเมืองตามงานบุญต่างๆ เช่น งานบวชนาค งานแต่งงาน นั่นก็คือผัดหมี่โคราช หรือมีอีกชื่อว่าคั่วหมี่นั่นเอง ซึ่งถือเป็นอาหารประจำท้องถิ่นที่หน้าตาคล้ายผัดไทย แต่จะใช้เส้นหมี่โคราชแทน ซึ่งแตกต่างจากผัดไทยที่ใช้เส้นเล็กในการปรุง ซึ่งสาเหตุที่ใช้เส้นหมี่โคราชนั้นก็เนื่องจากในสมัยก่อน บริเวณนี้มีการปลูกข้าวเจ้าเป็นจำนวนมาก จึงเอามาแปรรูปเพื่อเก็บรักษาไว้ทานกัน โดยผัดหมี่โคราชจะไม่ใส่ไข่ และเครื่องจะน้อยกว่าผัดไทย แต่หากใครได้ชิมรับรองว่าติดใจแน่ๆ หากอยากทานผัดหมี่โคราชให้อร่อย ขอแนะนำให้ทานคู่กับส้มตำจะเข้ากันที่สุด และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์